อื
คาสิโน
ม
คาสิโน
เรื่องคาสิโนหน่อยก็แล้วกันนะคะ
อา
คือตอนเนี้ยมันมีคำให้สัมภาษณ์ของคุณจุลพันธ์ แล้วก็ฟังดูแล้วก็แปลงๆ แปลกๆ อะไรบางอย่างนะ โดยเฉพาะ เอ่อ คำถามที่นักข่าวถามคุณจุลพันธ์เรื่องที่ว่าไอ้พื้นที่ของ Entertainment Complex เนี่ย ตกลงแล้วมันจะมีคาสิโนอยู่ในนั้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือไม่
อืม
คะ
อืม
ซึ่งไอ้ตัวเลข สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นตัวเลขที่คุณทักษิณก็เคยยืนยันมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันนี่แหละมันมาจาก Entertainment Complex นู่นนี่นั่นโน่นหลายอย่าง คาสิโนมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อวานเนี่ยมันมีคำให้สัมภาษณ์ของคุณจุลพันธ์ในเรื่องนี้ ก็เลยฟังดูแล้วมันก็แปลงๆอยู่เหมือนกันนะคะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะคะ ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าเรื่องการชี้แจงเรื่องร่างพรบ Entertainment Complex เนี่ยนะคะ ต่อคณะกรรมการกฤษฎีกา ก็บอกว่าตอนนี้คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษที่มีการตั้งขึ้นมานั้นได้เชิญกระทรวงการคลังเข้าไปมีส่วนร่วมในการประชุมทุกครั้ง ตนเองก็เข้าไปชี้แจงต่อคณะกรรมการกฤษฎีกาครั้งหนึ่งซึ่งดีมาก เพราะได้รับข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะมิติของกฎหมาย แล้วก็มีการสอบถามถึงแนวนโยบาย ตนเองในฐานะกำกับดูแลเรื่องนี้ตั้งแต่แรกก็เลยชี้แจงในหลักคิดแล้วก็แนวทางว่า Entertainment Complex เนี่ยมีส่วนประกอบของธุรกิจหลายอย่าง แล้วก็มีคาสิโนอยู่ในนั้น เพื่อสร้างเม็ดเงินกระตุ้นการท่องเที่ยว รายจ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไทยจะเพิ่มมากขึ้น เกิดการจ้างงาน รวมถึงสามารถกำกับดูแลสิ่งที่เรียกว่าการพนันผิดกฎหมายที่อยู่ด้านนอกออกไปด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่ตนเองได้ชี้แจงกับกฤษฎีกานะคะ ทีนี้ เอ่อ เมื่อถามถึงนักข่าวถามถึงนิด้าโพลที่เราเล่ากันเมื่อวานจำได้ใช่ไหมคะ
อา ๆ
นิด้าโพลที่ไปสำรวจความเห็นประชาชน แล้วก็พบว่าส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับโครงการ Entertainment Complex เรื่องนี้คุณจุลพันธ์ก็ชี้แจงกับสังคมว่าอย่างไร ปรากฏว่าคุณจุลพันธ์บอกว่าในกระบวนการดำเนินการเนี่ยมีอยู่สองอย่าง หนึ่งคือกระบวนการทางกฎหมาย ได้ผ่านกระบวนการทำประชาพิจารณ์มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งประชาชนเห็นด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังยืนยัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ว่าเห็นด้วย ส่วนผลโพลที่ออกมาเนี่ยสื่อต้องพูดให้ชัดนะ เพราะเขาพูดถึงพนันออนไลน์ ไม่ได้พูดเรื่อง
อืม
Entertainment Complex เดี๋ยว หยุดไว้ก่อน <laughs> คุณจุลพันธ์บอกสื่อคุณอย่ามั่ว เพราะว่าในนิด้าโพลเนี่ยเขาพูดถึงพนันออนไลน์อย่างเดียว ไม่ได้พูดถึง Entertainment Complex ถามว่าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เอาผลโพลออกมายืนยันกันไหมคะ
อืม
ผลโพลเมื่อวานเนี้ยหนิงอ่านเอง ยืนยันเลยว่าเขาถามทั้ง
อืม
Entertainment Complex และพนันออนไลน์
อา
ซึ่งที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่เห็นด้วยเฉพาะ Entertainment Complex บางส่วนไม่เห็นด้วยกับเรื่องพนันออนไลน์ เขาถามทั้งสองส่วน เดี๋ยวให้พี่ก้องย้อนเอาผลโพลมายืนยันนะ
อืม
ว่าสื่อไม่ได้มั่ว สื่อไม่ได้มั่ว
อา
เพราะนิด้าโพลเนี่ยถามทั้งสองหัวข้อนะคะ โดยคุณจุลพันธ์เลยบอกฉะนั้นขอให้แยกประเด็นเรื่อง Entertainment Complex เป็นเรื่องการลงทุนและเติมเม็ดเงินใหม่เข้ามาในระบบเศรษฐกิจผ่านการก่อสร้างหรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น มีแหล่งดึงดูดใหม่ๆ ตรงนี้ยังไม่เห็นใครคัดค้าน นี่คุณจุลพันธ์ยืนยันว่ายังไม่มีใครเห็นใครคัดค้าน แต่เชื่อว่าสังคมจะมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่จะเห็นตรงกันหมด ส่วนทำโพลออกมานั้นเป็นคนละประเด็นกัน นักข่าวก็บอกว่า
ครับ อืม อืม
อ่ะ
ครับ ๆ ๆ คุณหนิงว่าไปก่อน เดี๋ยวทำรูป
อ่ะนักข่าว
เดี๋ยวกำลังจะหารูปให้ ให้ ให้มายืนยันสิ่งที่หนิงพูด
นักข่าวถามถึงกรณีความเป็นห่วงเรื่องของการพนันต่างๆ
อา
คุณจุลพันธ์ก็บอกว่า ตนขอชี้แจงทำความเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่ครม.เคยมอบหมายกระทรวงดีอีไปศึกษา ทั้งเรื่องของพนันออนไลน์และก็ call center ประมาณ สี่ห้า เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที ต่างๆ ซึ่งมีผลศึกษากลับมายังครม.เรียบร้อยแล้ว ประกอบกับปปช.ก็มีการศึกษาข้อปัญหานี้ เอ่อ ข้อปัญหาเช่นนี้ แล้วก็ส่งไปยังครม.เรียบร้อยแล้ว ซึ่งครม.เห็นชอบแล้วก็ส่งไปยัง ดี อี มหาดไทยรวมถึงกฤษฎีกาไปประชุมร่วมกันและยกร่างกฎหมาย ซึ่งสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ผ่านมาเพียง สอง สัปดาห์ตนเองเชื่อว่าน่าจะยังไม่ได้เริ่ม แล้วก็ประชุมไปแล้ว หนึ่ง ครั้งก็ยังไม่ได้ไปไหน แต่ต้องรอดูว่าหากประชุมและยกร่างออกมาจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ เอ่อ ทีนี้นักข่าวเนี่ยถามถึงเรื่องของสัดส่วนของคาสิโนจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ คุณจุลพันธ์บอกว่ามีการหารือว่าจะเขียนหรือไม่เขียนตั้งแต่การยกร่างของกฎหมาย ยอมรับว่ามันเขียนยาก เนื่องจากไม่ได้มีแค่จุดเดียว เพราะเราไม่รู้สถานการณ์สังคมในอนาคตจะเป็นอย่างไร ความเหมาะสมจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นจะต้องให้อำนาจของครม.และคนที่จะมากำกับดูแลในอนาคต ได้มีโอกาสคิดวิเคราะห์และตัดสินใจได้ในระดับหนึ่ง เราคงไม่เขียนกฎหมายไปบังคับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะจะเป็นการไปจำกัดความคิดสร้างสรรค์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จึงเป็นอีกสาเหตุที่เราไม่ได้เขียนในรายละเอียดแนบท้ายว่ากิจกรรมมีอะไรบ้าง
อืม <clears throat>
ที่บอกว่าแปลงๆมันคือตรงนี้ค่ะ มีการตีความว่าการตอบว่า เอ่อ ยอมรับว่าเขียนยาก เพราะไม่ได้มีแค่จุดเดียว แปลว่าตกลงแล้วเนี่ย มันจะไม่ อาจจะไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใช่ไหมคะ
อา
มันจะ บังคับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณจุลพันธ์
ปลายเปิดไง ปลายเปิดเอาไว้
เออ เป็นปลายเปิด บอกว่ามีการหารือกันว่าจะเขียนหรือไม่เขียน แต่การยกร่างเนี่ยยอมรับว่าเขียนยาก เพราะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง
อืม
ความเหมาะสมจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้อำนาจคนที่จะมากำกับดูแลในอนาคต แปลว่าเขาจะไม่ได้เขียนกำหนดบังคับเอาไว้ว่าคาสิโนจะมีแค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็มีโอกาสที่จะเป็น
อืม
สิบห้า ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า หรืออะไรก็แล้วแต่ ปลายเปิดค่ะ
ครับ
นี่ไงถึงบอกว่ามันแปลงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวคุณทักษิณเองหรือแม้แต่รัฐบาลก็พยายามจะบอกสังคมว่า มันเป็นแค่ส่วนเล็กนิดเดียวเองค่ะของคาสิโนเนี่ย
อืม
แต่พอบอกว่า มันเขียนยาก เราก็เลยไม่ได้ระบุเอาไว้ เฮ้ย แบบเนี้ยแปลว่ามันฟังดูทะแม่งๆไหมคะ
ครับ กับที่ผมก็กลัวว่าคุณนันทิยาจะจำผิดนะไอ้เรื่องนิด้าโพลเลยนะ เอ่อ ก็เข้าไปดูข่าวอีกทีหนึ่งก็เป็นอย่างที่คุณหนิงว่าไว้จริงๆนะ เขาถามสองหัวข้อนะ เรื่องคาสิโนกับเรื่องไอ้เอาพนันออนไลน์ขึ้นมาบนดินเนี่ยนะ คาสิโนเนี่ยคนไม่เห็นด้วย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่านะ แม่หมายถึงว่าไม่เห็นด้วยอย่างมากเลยเนี่ย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ เออ เนี่ยๆอยู่ในมือแล้ว
แล้วในคำถามเขาไม่ได้ใช้คำว่าคาสิโนด้วยนะคะ
Entertainment Complex
เขาใช้คำว่า Entertainment Complex นะคะ
อืม อืม
อา
นะ
ผลออกมาว่าไงคะ
ก็
พี่กองย้ำอีกทีหนึ่งว่าตกลงใช่หรือไม่ใช่
ความคิดเห็นของประชาชนต่อนโยบายการอนุญาตการลงทุนสถานบันเทิงครบวงจรที่รวมคาสิโนเห็นไหม นี่คำถามเขาแบบแฟร์มากเลยนะ เขาไม่ได้แบบแบบเรานะ อ่า น้องมุกเอาเอาภาพขึ้นมาโชว์หน่อย อ่า ให้เห็นว่ามันมีจริงนะ แต่ตัวเล็กไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไรผมอ่านให้ฟัง ไม่เห็นด้วยทั้งสถานบันเทิงครบวงจรและคาสิโน อ่า ห้าสิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า นี่เห็นด้วยทั้งสถานบันเทิงครบวงจรและคาสิโน ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นด้วยกับสถานบันเทิงครบวงจรที่ไม่มีคาสิโน สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นด้วยกับคาสิโนเพียงอย่างเดียว หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เนี่ย แล้วก็อันที่สองเอาข้อใหญ่ๆนะ ข้อที่สองข้างล่างเนี่ยนะ แถบสีส้มเนี่ยนะ ความเห็นของประชาชนต่อนโยบายการแก้กฎหมายให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย ไม่เห็นด้วยเลย ห้าสิบเก้าจุดศูนย์สี่ เห็นด้วยมาก สิบหกจุดหนึ่ง ค่อนข้างเห็นด้วย สิบจุดสี่แปด ไม่ค่อยเห็นด้วย สิบสี่จุดสองเก้า คือทั้งสองหัวข้อหลักๆเนี่ย คนส่วนใหญ่ พูดได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเยอะมากกว่าคนที่เห็นด้วย มันเป็นเครื่องยืนยันว่า เขาถามครบแล้วถามแบบเป็นวิชาการด้วยนะไอ้อย่างเราเราพูดติดปากว่าคาสิโนแต่เขาพูดสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนรวมอยู่ด้วย นะ เพราะฉะนั้นไม่มันมันไม่ใช่เรื่องที่ อ่า โพลเข้าไปถามผิดคำถามหรืออะไรยังไงเนี่ยนะอ่าเอาข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้นะครับอืม
อืม
คือคือเรื่องพวกนี้มันมันมันสืบค้นได้ไง ใช่ไหมเออกูเกิลนิดเดียวเมื่อกี้ผมฟังคุณหนิงระหว่างที่คุณหนิงพูดเนี่ยผมก็ก้มหน้าก้มตาไถโทรศัพท์แบบนายทักษิณน่ะนะไถไปหา กูเกิลมาปุ๊บมันก็ขึ้นมาแล้วนิด้าโพลเรื่องอ่านิด้าโพลล่าสุดอย่างนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยการพนันร้อนๆมาแล้วจ้ะอ่านะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เป็นเรื่องที่เอ่อไม่ไม่ใช่ว่าเขาถามแต่เรื่องพนันออนไลน์เขาถามทั้งสองเรื่องอืม
ค่ะ เนี่ยนะ
นะครับ
แล้วก็ยัง ยังเนี่ย เรื่องไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้อีกเนี่ยนะคะ เนี่ยแหละมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่ากังวลต่อไปในอนาคตว่า
อืม
พอในกฎหมายไม่ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าจะมีพื้นที่คาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอ้างว่าเดี๋ยวเราจะไปจำกัดความคิดสร้างสรรค์ อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs>
อาๆแหมคาสิโนเนี่ยมันต้องความคิดสร้างสรรค์ขนาดไหนเชียว
เออ เดี๋ยวเราจะไปจำกัดความคิดสร้างสรรค์ของ คณะกรรมการ
เออ แล้วแล้วถามว่ากรรมการที่มาเป็นน่ะ
<laughs>
เอาใครมาเป็นน่ะเอาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคาสิโนอย่างเงี้ยเหรอแล้วมาสร้างสรรค์อะไรครีเอทิฟ